วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย
นะเด็กแปดขวบยังอิทธิฤทธิ์ขนาดนี้ฟ้องร้องคนนั้นคนนี้เยอะแยะมากมายอ่ะ นะแต่ผมเชื่อว่าเด็กแปดขวบคงไม่ได้มีเจตนาจะไปฟ้องร้องมันน่าจะเป็นพ่อแม่แล้วก็ทนายความ นะทนายบางคนเนี่ยเขาต้องไปอย่างเงี้ย นะครับเป็นเรื่องพ่อแม่ผมเชื่อว่าเด็กคงไม่ได้รู้ว่าจะฟ้องร้องอะไรแปดขวบนะ ก็คงต้องไปสู้กันไปนะครับ นะก็ยังเชื่อว่าธรรมะต้องชนะอาธรรมก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั้งทนายอนันตชัยต้นอ้อแล้วก็ อี้แทนคุณให้ชนะคดี เห็นก็บอกว่าที่โรงพักทองหล่อก็มีนะ นะพวก ชาวคณะเชื่อมจิตก็โดนแจ้งข้อหากันหมิ่นประมงประมาทที่โรงพักทองหล่อ นะครับนะก็ว่ากันไปครับ นะเวรกรรมมีจริงนะเดี๋ยวก็ต้องได้รับเวรรับกรรมใครทำอะไรไม่ถูกต้องนะแต่กูก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะก็ต้องรอศาลตัดสิน ก็รอให้ศาลตัดสินนะครับนะเรื่องแบบนี้แม่งถามว่าเชื่อมจิตเชื่อมใจอะไรเนี่ยสังคมได้ประโยชน์ไม่มีเลยอ่ะ นะใครอยากจะเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า คำสอนพระพุทธเจ้าก็เข้าวัดไปนะสุราษฎร์ธานีก็ยังมี พุทธทาสภิกขุเนี่ยของผมก็มีรูปปั้นของท่านวางไว้นะครับ นะครับนะนะฮะก็เข้าวัดนะฮะไม่ใช่ไปฟังเด็กแปดขวบเทศนะฮะ นะครับก็ฝากด้วยนะครับเรื่องเชื่อมจิตเชื่อมใจนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเขาก็คงจะต้องสู้ต้องรบกันต่อไปไม่รู้ใครจะติดคุกกันยังไง นะครับอืมนะเข้าใจนะ อันนี้ก็เรื่องของคุณต้นอ้อนะครับของคุณต้นอ้อนี่ผมก็ได้ฟ้องคนที่หมิ่นประมาทต้นอ้อไปแล้วหนึ่งคดีห้าสิบเอ็ดกรัม กระทงละสองปีคูณห้าสิบเอ็ดเข้าไป นะครับนะไปด่าทอเขาเสียหายหาว่าฟอกเงินมั่งซื้อวุฒิปลอมมั่ง นะเอ่อขายบัตรอะไรต่างๆนะครับเอ่อฉ้อโกงอะไรอะไรเยอะแยะตั้งมูลนิธิหากินอะไรต่างฟ้องร้องเรียบร้อยแล้ว นะครับนะจุกรูจุกรูฟ้องเรียบร้อยแล้วรายแรกรายต่อไปเดี๋ยวก็เตรียมฟ้องครับ กับพวกที่ด่าประจำเนี่ยราคาประจำและคนต่อไปก็คือคนตัดริบบิ้น จัดหาทนายความออกทุนจ่ายค่าเบียร์ นะนะครับนะอันนี้ก็เป็นนักตรวจสอบนะคนที่สามก็นะ ก็เป็นคนมีความรู้หน่อย นะก็คือเป็นคนชอบแฉเรื่องวุฒิปลอมวุฒิอะไรเงี้ย นะนะครับนะพอแฉเสร็จก็สักพักมันก็จะขึ้นป้ายยกขายผลิตภัณฑ์ นะจะมีผลิตภัณฑ์ขายยืนนะครับใครสนใจสินค้าผมบ้างจำผมได้ไหมผมจอมแฉแฉนู่นแฉนี่แฉวุฒิแฉนู่นแฉนี่อะไรต่างพอพอแฉเสร็จ นักข่าวทำข่าวเรียบร้อยตอนนี้ก็ผมก็ถือผลิตภัณฑ์ของผมแล้วผลิตภัณฑ์ของผมดีมากครับ ผลิตภัณฑ์จากคนอ่าคนช่างแฉนะครับ นะครับก็ก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวก็ หมายศาลก็คงจะเดินทางไปพบท่านนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเพราะคนพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอะไรทำเช้าขึ้นมาก็สิบโมงเช้าผมไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติสิบเอ็ดโมงผมไปสภาผมต้องไปตรวจสอบปลาหมอคางดำคีย์บอร์ดระเบิดกระทะโคเรียคิงนะครับแล้วก็อะไรครับต้องไปตรวจสอบเกี่ยวกับวุฒิปลอมนะตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องอที่นั่นที่นี่นะเพราะว่า นะ ผมว่างงานมีเวลาเยอะ เอออาชีพผมมีเวลาว่างเยอะผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอาชีพอะไรคนนี้เช้าขึ้นมาก็ตรวจสอบคนนี้ไปแจ้งความคนนี้ไปแฉคนนั้นคนนี้เนี่ยวันๆนะครับพอตกบ่ายมาก็ถือผลิตภัณฑ์ยิ้มหวานเลยครับ สนใจผลิตภัณฑ์ผมคุณภาพดี ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นนโยบายทางการตลาดหรือไม่ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูซิ เช้าแฉบ่ายขายสินค้าเนี่ยมัน มันเป็นยังไงนะครับนะแล้วมีคนซื้อบ้างหรือเปล่าไม่รู้ยอดขายดีไหมเผื่อผมไปทำบ้างเช้าก็แฉครับวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแฉคนนั้น นะแล้วเดี๋ยวก็ไปแจ้งความวันนี้ไปที่นี่เดี๋ยวจัดหาทนายให้ อ่าใครทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ผมจัดหาทนายให้เดี๋ยวตัดริบบิ้นตังผมเยอะอืม ก็ไม่รู้ตังมาจากการชักชวนคนลงทุนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าคนที่แฉบางคนเนี่ยมีคดีอยู่ในศาลหรือเปล่าเรื่องชักชวนคนลงทุนเนี่ย นะเออนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งก็เป็นก็เป็นดีนะครับเช้าเราก็แฉไม่รู้ว่างานการส่วนตัวเราต้องทำหรือเปล่านะครับว่ากันไปนะครับ เออ จนอยู่แล้วแต่ก็ยังเอาเงินมาแจกผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะ นะ นี่คือปัญหานะครับแทนที่เรามีเงินในประเทศเอาไปพัฒนาคนให้มันฉลาด นะพัฒนานักวิทยาศาสตร์ค้าแข่งขันพัฒนาสติปัญญาพัฒนาตลาดไม่มีครับแจกแจกแจกไป แจกแจกก็หมดครับ หลังจากนั้นประเทศก็เป็นหนี้สาธารณะคนใช้หนี้กับใครอ่ะกูนี่แหละ นะเพราะกูมีรายได้กูก็ต้องใช้หนี้กูก็ถือว่าเป็นคนหนึ่ง นะที่มีหน้าที่ต้องใช้หนี้หลังจากที่เขาเอาเอาเงินภาษีกูไปแจก นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับเพราะนั้นก็อยากจะรัฐบาลยากจนอยู่แล้วประเทศเราหนี้สินก็โอ้โหหนักนะควรจะเอาเงินพวกนี้มาพัฒนาคนสติปัญญาคนให้คนมันเก่งมากกว่า มันวันไม่ใช่ก็จัดอีเวนต์จัดกิจกรรมจัดงานถ่ายรูปจัดอีเวนต์จัดกิจกรรมถ่ายรูปลงพื้นที่ มันช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับอันนี้พี่น้องประชาชนนะครับฟังพี่เดนะ นะ เออนะอันนี้คือสิ่งที่พี่เดพูดเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนก็ต้อง เรียกอะไร เอาไปคิดนะฮะเพราะว่าผมพูดในแม่งมาจากเรื่องจริงนะผมไม่ใช่พวกด็อกเตอร์อะไรต่างๆนะ นั่งสติเฟื่องอะไรวันๆเอาทฤษฎีตัวนั้นตัวนี้มาจับอะไรไม่มีแล้วครับเมืองไทยนี่ไม่ต้องเอาหาอะไรมาจับเลยเอาตำรวจไปจับอย่างเดียว นะคนไทยนะการเมืองไทยนี่มันไม่ต้องเปิดตำราละ นะเปิดตำรามาก็ไม่ตรงหรอกเพราะแม่งบางคนบางพรรคยิ่งกว่าจิ้งเหลนตุ๊กแกวันนี้อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยพรุ่งนี้ไปอย่างนะ นะครับเดี๋ยวดูนะครับวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยโอกาสยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยมีสูงมาก โอกาสสูงมากเพราะอะไรเพราะมันมีคำพิพากษาแล้ว นะครับมันมีคำพิพากษาแล้วชัดเจนว่าล้มล้างการปกครองเมื่อคำพิพากษาบอกล้มล้างการปกครองพรรคการเมืองโอกาสจะจะโดนยุบแม่งก็สูงกรรมการบริหารพรรคโอกาสตัดสิทธิ์ก็สูงอันนี้คือเป็นการอธิบายตามหลักกฎหมายเลย นะครับไม่ต้องไปดัดจริตโอ้โหไปดูหลักนู่นหลักนี่ไม่ต้องไปดูหรอกก็มันมีคำพิพากษาฉบับเดียวแล้วเขาก็สามารถยุบได้แล้ว ถ้าเขาอยากจะยุบนะมันอยู่ที่ว่าวันที่เจ็ดสิงหาเขาจะยุบหรือเปล่านี่ในฐานะผมเป็นทนายที่ว่าความนะไม่ช่วยไม่ใช่พวกนักวิชาการไอ้สอนกฎหมายนะคนละอย่างนะไอ้พวกนั้นก็มีหน้าที่สอนไม่เคยว่าความไอ้อย่างผมว่าความมาถึงบอกเลยว่าก้าวไกลเสี่ยงโดนยุบสูงแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เพราะมันมีศาลตั้งต้นอยู่แล้วคำพิพากษาฉบับเดียวสังเกตดิเวลาเขารวบรัดตัดตอนเนี่ยเนี่ยกกตนะเขาไม่ต้องสอบเสิร์ฟอะไรเลยเขามีคำพิพากษาฉบับเดียวเนี่ยแล้วก็สอบพยานแวดล้อมอะไรหน่อยเขายื่นเลยศาลเสริญไม่ต้องให้ไต่สงไต่สวนเพิ่มเพราะอะไรคดีพอวินิจฉัยได้แล้ว คดีพอวินิจฉัยได้แล้วนะครับว่าล้มล้างการปกครองก็เหลืออย่างเดียวว่าพรรคการเมืองต้องโดนยุบไหมคณะกรรมการบริหารพรรคประมาณเท่าไหร่กี่คนสิบคนหรือกี่คนก็ไม่รู้จะต้องโดนตัดสินไหมรวมถึงพิธาด้วย นี่นะครับสำหรับทนายอาชีพนะแต่ถ้าเป็นอาจารย์สอนกฎหมายก็ไปอ้างทฤษฎีไปฝรั่งเศสอเมริกายุโรปเลอะเทอะไม่มีเรื่องหรอกครับประเทศไทยศาลไทยก็ไม่ได้เอาอย่างนั้นแล้วครับเขาดูเฉพาะเรื่อง เรื่องภายในประเทศกฎหมายภายในประเทศ จะไปเอาทฤษฎีอะไรมาต่อสู้ในคดีก้าวไกลเนี่ยผมว่ายาก นะยาก นะผมมองว่าคำพิพากษามันชัดล้มล้างการปกครองวันที่เจ็ดเขาต้องยุบยกเว้นมีปาฏิหาริย์หรือ เขาไม่อยากยุบ นะนะครับนะเขาไม่อยากยุบเพราะว่ามันชัด นะครับนะอันนี้ก็ฝากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นทนายความอาชีพเรารู้เลยว่าคดีแบบนี้มันยากเหมือนเราเคยไปแพ้คดีอาญามาแล้ว วันดีคดีมาคดีแพ่งเรื่องเดียวกัน ในในในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญายังบอกเลย นะครับถ้าคดีอาญาตัดสินยังไงคดีแพ่งก็ไปทางเดียวกันหมด นะครับเพราะฉะนั้นคดีก่อนตัดสินไปแล้วว่าล้มล้างการปกครองคดีใหม่เจ็ดสิงหาแม่งก็ต้องยุบพรรค ถ้าถามผมส่วนตัวในฐานะทนายอาชีพนะอันนี้เราตรงไปตรงมาข้อเท็จจริงก็ยุติไปหมดแล้วมันอยู่ในคำพิพากษาเดิม นะครับมันไม่มีอะไรต้องไปสืบพยงพยานเขาถึงไม่ให้ก้าวไกลเลยไต่สงไต่สวนเพิ่มเลยไงงดการไต่สวนนัดฟังคำตัดสินเลยเพราะฉะนั้นคดีของพรรคก้าวไกลมีความเสี่ยงแต่ก็ไม่แน่นะ อาจจะยกก็ได้นะแต่ผมว่ามีน้อยอันนี้ตรงไปตรงมาพูดในฐานะคนว่าความนะไม่ได้พูดในฐานะพวกด็อกเตอร์ฝรั่งเศสอเมริกายุโรปอะไรต่ออะไรนั้นไม่ใช่ นะพวกนั้นก็ใช้สอนหนังสือ นะครับแต่ชีวิตจริงแม่งไม่ใช่หรอกเชื่อผม เชื่อพี่เดพี่เดเรียนมาแล้วก็พี่เดเป็นทนายมานานปีนี้สามสิบเก้าปี นะอันนี้ตรงไปตรงมาเลยไม่ต้องไปอ้อมคงอ้อมค้อมอะไรต่างตรงไปตรงมาไม่ต้องดัดจริต นะอืมเมืองไทยไม่ต้องใช้อะไรเยอะครับขึ้นสูงขึ้นศาลเนี่ยดูพยานหลักฐานกฎหมายมีอยู่แล้วไม่ต้องเอาไม่ต้องจบนอกครับ ผมเคยทำคดีกับพวกจบด็อกเตอร์จบนอกศาลบอกนี่มาเวลามาสืบพยานเหมือนกับเขาเรียกอะไร เหมือนกับทำวิทยานิพนธ์มันไม่เกี่ยว เออ เข้าใจนะ เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเออนะฮะ นะเราก็ตรงไปตรงมาให้ความรู้นะถ้ามันตัดสินมาแล้วข้อเท็จจริงมันอยู่ในคำพิพากษาเดิมนะเอาของใหม่แม่งก็ลำบาก นะครับเพราะฉะนั้นก็หลังจากนี้ใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ พรรคก้าวไกลจะเดินไปต่อไปสังคมก็สนใจเรื่องอื่นไม่สนใจแล้วครับ เออไม่ไม่ต้องไปเพ้อไปอะไรต่าง นะฮะอันนี้ก็เรียนให้ อ่า นะ พี่น้องประชาชนกันได้ทราบได้อะไรกัน อืม นะอืม มีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ อ่า จุกรูนะฟังรายการพี่เดแล้วจะฉลาด เพราะผมเนี่ยตรงไปตรงมาไม่ดัดจริตอะไรผมไม่ได้มาขายของนะ นะครับบางคนพูดเสร็จก็ขายของก็เอาสินค้ามาแล้วเช้าร้องเรียนบ่ายขายสินค้า นะครับ เยอะแบบนี้คนประเภทนี้ นะสามารถโพสต์บอกลุงป้อมโทรมาให้กำลังใจและอดทนก็บอกแล้วปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยผมว่ามันก็เยอะพอสมควรอ่ะมุ้งเบิ้งแม่งก็เยอะ นะครับอืม นะครับอืมมีอะไรบ้างครับอ๋อปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง ในกรุงเทพมหานครเรื่องเครื่องออกกำลังกายที่สสแบงค์เป็นคนเปิดประเด็น นะสสสุพนัทหรือสสแบงค์เปิดประเด็นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเครื่องออกกำลังกายในราคาสูงตอนนี้แม่งกลายเป็นมูลมีมูลความจริงนะโดนเด้งโดนย้ายกันเพียบ นะชัชชาติก็อ่า นะครับกระโดดกระโดดหนีนะบอกว่ากูไม่เกี่ยวตั้งกรรมการสอบสวนจริงๆนะคนที่เป็นผู้ว่ากทมอย่างชัชชาติต้องเกี่ยวครับลูกน้องลูกน้องมีการทุจริตเนี่ยลูกพี่ก็ต้องรับผิดชอบ จะบอกว่ากูไม่เกี่ยวไม่ได้นะครับจะกระโดดหนีไม่ได้เพราะตัวเองเป็นผู้ว่ากทม ตอนตอนสมัครเข้ามาเนี่ยก็บอกแล้วโปร่งสงโปร่งใสปรากฏว่าตอนนี้สสก้าวไกลเจาะยางนะครับปรากฏว่าพบการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างเครื่องออกกำลังกายชัชชาติต้องรับผิดชอบตามเต็มเต็มเต็ม นะนะครับเต็มเต็มเลยแต่คุณวิโรจน์ก้าวไกลก็ยังออกมาช่วยคุณชัชชาติอยู่ นะครับแต่ผมมองว่าคุณชัชชาติต้องรับผิดชอบเต็มเต็มลูกน้องทุจริต คุณเป็นผู้ว่ากทมคุณก็ต้องไปตรวจตาไปอะไรต่างคุณจะลอยตัวอะไรไม่ได้นะครับคุณต้องรับผิดชอบถ้าถามผมนะ เพราะมันการทุจริตมันเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครซึ่งคุณเป็นผู้